ดักหนูยามบ่วงหนูครับตอนเขาแรงสิหมานบ่หมานแต่ว่ามื้อนี้วัยรุ่นก็ว่ามันโอ้ใส่แต่ละเที่ยก็ว่ามันคักอยู่เด้จับหางได้แล้วบัดนี้ เอ้ยหวานแมวหน่อยก็บ่ปานนี้ตัวงามๆตัวใหญ่อ้วนปึ๊กเลยเด้อ กูโกกูโกอยู่นี่ไหม โอ้ตกน้ำบ่มแบมเลยเจ้าบ่ถือเนาะรอบสองพี่น้องเอ้ยมิดอิงติ่งอยู่รถ
จ้าสวัสดีจ้า มาใส่หนูเด้อมื้อนี้ วัยรุ่นมาใส่หนู
มือข้องมันพี่น้อง สวัสดีครับพี่รุ่นครับพี่สันบ้านหนูน้อยครับ กินของง่ายแล้วก็เลยว่าอยากใส่หนู พ่อห้าเทียนเมียนไฟไปจึงข้าน ไปหาบ่อแอกเลยว่า ห้าเทียนได้ไปฝากไปตอนพ่อเพิ่นได้ไปขัว เพราะว่าทางพุ่นก็สิพ่อได้เลี้ยงอยู่ดอกแต่ว่าก็หายากแน่กับเบ้าเอกก็ ต้องดูแลแม่แล้วก็ไปลงน้ำแน่ ก็เลยว่าอยากห้าเทียนก็พ่อได้ไปขัวสู่ทีมงานเพิ่นกินทางพุ่นเนาะพี่น้อง
เอาไป
รุ่นน้ำกันครับว่าสิมานบ่สิได้ขัวได้แก้วบ่สิได้พ่อได้ไปฝากไปตอน
มัน
เบ้าเอลูกน้ำโขงบ่เนาะพี่น้อง
นี่มันหมานเด้อเฒ่าเด้อ คือ66ใส่เข้าไปจังซั่นติ66จังซั่นติมันมีข้องบ่
มีแน่อยู่
ติ
ใส่ได้สองไม้แล้วเหรอ
เจ้าสิไปฟังใด
รอแล้วมันเหลืออยู่
รอน้ำมันนี่แล้วว่าติ
หาบุญคล้องก่อน
ก็อยากหายากแน่แล้วด้เนาะ
ตำพวกไม่เฉย
ลามา ยากหายากแน่แล้วจ้ะ
มึงคล้องมึงนี่มันตัว
ไม่จักบ่วงแล้วล่ะวัยรุ่น
สองบ่วงนี่ตัว
กว้างมันอยู่ที่นั่น
แม่น มันเบิ่งยากอยู่ที่คล้องหนู
โอ้ ปวดกระทิงแดงแขนข้ออ่อนตอนพร้อม
แม่นแต่งบ่วงตัว
อ๋อกระทิงแดงนี่ถ้าแต่งบ่วงจังสี่สุคนติผู้ใดใส่หนูวัยรุ่น
มันก็แล้วแต่ผู้จึง
แล้วแต่เทคนิคของไผของมันติ
แม่น
อ๋อแต่ว่าสูตรของเจ้านี่คือเอากวดกระทิงแดง
หมู่ทีมงานทางอัน บัวขาวทั้งพอน้องจอมมาน่ะเพิ่น ข่อยก็ปรากฏว่าเพิ่นบ่เห็นลวดเพิ่นเด้บ่เห็นแนวขวดเด้
ติบ่เพิ่นเฮ็ดจังซี่เด้ว่าติ
วัยรุ่นเฮ็ดสิเอาของสีนะสิหีดบ่วง
อ๋อ
มันจังกลมแล้วก็คมมือโปมือเฮาก็คมแล้วก็ขดขดลงจังหน่อย มันออกมาก็สิได้สเปคแบบนี้พี่น้อง แบบนี้
เอา ไปรุ่นใจกันเด้อจ้ะ
ลองส่องใส่ส่องหัวอยู่ตัว สูสีเสียมทุกคนเถาะ
ใส่หนูต้องเข้าไปหกๆแล้วเนาะหนูจังเที่ยว
แม่น ไป นี่วนหากินอยู่รอบบ้านนี่แหละ ให้เที่ยวมัน
<laughs> ไปไกลกับว่าหมานอ้อมเบิ่งเนาะ
ไปไกลก็มันเลยอึดแล้วอึดแล้วอึดแล้วพี่น้องเอ้ย
หาแต่ท่วมเนาะ หาแต่ท่วมเนาะ
มี FC ถามอยู่ว่าพี่รุ่นนั่นมีหนูขายบ่ปีใหม่ผม สิได้ไปอยู่ไปกินมันนะ
บ่มี
โอ้ยฝืดพี่น้องฝืด
<laughs> หายาก
ฝืดแห้ง
หายากแล้ว
บ่คือช่วงตอก เขาขาดไม่วังนั่นก็พ่อดิห่วย มือ3 โล 4 โลอยู่เด้
เอานี่สิหมานเด้อเฒ่าเอาหาไปหาไป
คนบ่มันเนาะ
รุ่นเจ้าอันเอาสเปรย์แดงสีจังซั่นติมันจังเดียวเห็นไง
แม่น
เอาเด้ไหมพี่น้องเบิ่งกันน่ะ สัญลักษณ์ของเจ้าอ๋อ
เห็นของอัน
ว่าจังซี่ข่อยก็สิเหลียวเห็นอยู่งวดอัน
ของพันเปียกมาเพิ่นเฮ็ดแดงอยู่ไว้เอาคือยังพ่อไข่ตัว
ติเจ้าเลยเห็นสูตรแม่นบ่
เพิ่นว่าผู้รุ่นเอาสีแดงเดิมแดงเดียวเห็นไงซั่นตะกี้ไปรุ่นเอาสีขาว
โอ้ยอัน งวดนั้นเจ้าสีขาวอันพยายามอยู่ทางอันหน้าผู้ใหญ่บ้านแม่ข่อยโมบจังไดก็บ่เห็น
ที่เตรียมอยู่ใต้ตานี่ว่าติ
แม่นตาบ่ดีแตะเก่าซะล่ะ
เอามื้อแลงนี่ได้จังมายามน้ำวัยรุ่นครับ สิหมานบ่หมานเนาะเดี๋ยววัยรุ่นใส่นี่มื้อนี้บ่ได้ไปไกลดอกหาวนกินที่เลาะบ้านนี่แหละครับ
เอาเจ้าใส่เด้อเดี๋ยวข่อยไปตักน้ำให้งัวก่อนเถาะ
ไป
สิหิวน้ำก่อน
บัดนี้ ได้เวลาเด้อครับ FC สมองสบายแล้วครับ พี่น้องบ้านเฮา สายหนูครับมื้อนี้หาหนู ดักหนูยามบ่วงหนูครับตอนเขาแรง สิหมานบ่หมานแต่ว่ามื้อนี้วัยรุ่นก็ว่ามันโอ้ ใส่แต่ละเที่ยก็ว่ามันคักอยู่เด้ ความมั่นใจแต่ว่ามื้อนี้สิคือบ่แต่ก็การนิ่งครับมื้อนี้ ลองเบิ่ง ตัวดำปืดใหญ่ โอ้จับหางได้แล้วบัดนี้ เอ้ยวันแมวหน่อยก็บ่ปานบัดนี้ เอ้ย เอา โทษโทษโทษ โอ้ อึบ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  เอาละ เอ้ยดู นี่ ดำปืนใหญ่เลยครับนี่ กกหางว่ามันเงาเผา เฮ้ยคักเลยงานนี่ โทษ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 ทีนี้แม่เนาะ ถือว่าไม้แรกก็ถือว่าโอเคแล้วครับนี่ โทษโทษงามงามงาม ตัวงามตัวงาม เห็นยังล่ะ คู่ข้าคนนึงข้างสิ คุณเตรียมสองสิ ไปก่อนไปเลย งาม แบบง่ายเลยพี่น้อง ดูว่างามงามตัวใหญ่อ้วนปึ๊กเลย วันเงาตันเงาเผาเลยพวกหาง อนุญาตเอาจะเข้านะครับ เย็นเย็นเย็น โอ้โห มาแล้วมาแล้ว เต็มมุมงามหนึ่งเต็ม ที่จะสั่งมาห้อง เอาเขาเด้อเขาก็สั่งเด้อเขาก็สั่งเด้อ เขาก็สั่งลูกเขาก็สั่ง เอามือหน่อยนี่เนาะจบคุณเลย จบคุณเลยจบคุณเลย เฮ้อ เหยียบหน่อยเนาะ เดี๋ยวมันน่าจิตช่วยรวยเนาะ เดี๋ยวล่ะ กูกลัวอยู่นี่ไหม เดี๋ยวถือบ่วงอยู่นี่เนาะ ล่ะ ตกน้ำบุ้ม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 นี่ไหม เห็นบ่นี่เนาะ เฮ้ย เฮ้ย พุ่นพุ่นเข้าบ่วงไปแล้ว พุ่นจ้าพุ่น เอาได้ปะเนาะนี่เนาะน้ำลึกเนาะ พุ่นล่ะ พุ่นพุ่น ที่บุ๋มที่บุ๋มอยู่พุ่น มา โอ้ มา จับหางพี่น้อง แต้มสองมาแล้ว โอ้ตกน้ำบ่มแบมเลย เปียกหมดยอด เอาคือว่าหมานเลยครับนี่ แต้มสอง ไปรุ่นยางไปตั้งหนึ่งตัวแรกมาเอาดิ ตึงไปเห็น บันนี้ เอาแล้วงานเขาไปรุ่นมัน บูดบกมือเดียวมัน โอ้ยจังปัญญัง โอ้ยยัง โอ้ถือว่าตัวงามอยู่นี่ ตัวงามตัวงาม เปียกหมอดยอดตกน้ำบ่มวันเสียงปลาพญบอล เตรียมของแท้พี่น้องเอ้ย เริ่มมาแล้วเริ่มมีแต้มมาแล้ว ตัวงาม เดี๋ยวไปรุ่นเอาข้าวกันเด้อครับ ใส่ถุงกัน แต้มที่สองเปียกๆพี่น้อง ถือว่าตัวนี้สมควรเติบอยู่ งามแล้วครับงามแล้วคือแล้ว เริ่มมันแล้ว โอ้ เตรียมสองนี่เอายากพี่น้อง ตกน้ำบุ๋มรถแล่นมาอย่างไรบุ ตื่นคนยาง อาศัยลูกยางนี่บ่สากสั้นสั้น อ่ะลุ้นน้ำกันครับหาแต้มที่สาม อย่ามึงเจ้าบ่ถือเนาะรอบสองพี่น้องเอ้ย มิดอิงติ่งอยู่รถ โอ้ เบิ่งหลักใดก็ยังคงเดิมอยู่ เสือหลักอยู่นี่เฮานี่ยังหายแล้วพวกพี่ พี่น้องมีทางไป อากาศก็เย็นเย็น ลมวิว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 มา เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็ไปเบิ่งข้างในกันบ่ตึกบ่ตักจักอัน เลี้ยวไปก็ได้ มื้อเช้าเลยพี่น้องจึงคอยมายาม มาลุ้นน้ำเบิงน้ำพญรุ่นว่าสิหมานบ่เนาะ แต่ว่าแรงนี่ก็ถือว่าก็ไข่อยู่สองตัวใหญ่ๆงามๆอยู่พี่น้อง จึงคอยติดตามมึงว่ามื้ออื่นเช้าเฮาสิหมานบ่เนาะ จังลุ้นน้ำกัน ตอนเช้าครับ ตอนแรกนี่มื้อนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีครับ สวัสดีครับสวัสดีตอน เช้าๆครับบรรยากาศเย็นๆแสงตะเวนกำลังทอแสงขึ้นมาตอนเช้าบรรยากาศปันเฮาถือว่า เช้านี้บรรยากาศก็ถือว่านิ่งครับบรรยากาศก็บ่ลมบ่หยังก็แต่ว่ามีความเย็นแน่เล็กน้อย ไปยามบ่วงหนูดักหนูยามบ่วงหนูน้ำพญรุ่นครับตอนเช้าสิหมานบ่หมานเนาะมื้อคืนก็ถือว่า สองตัวสองเต็มใหญ่ๆงามๆไปพี่น้องเฮาไปเบิ่งว่าสิหมานบ่ ไม่เงียบบ่มีสิเนาะ เป็นไงเนาะ เวลาลักบ่วงวัยรุ่นมัน ยามไรลักเรายังบ่ทันได้ท่วมยังโตอยู่พี่น้อง หนูบ่แล่นบ่ เอ้าอันใดถืออันนี้โดนก็ยังเดียวสิพาพี่พาน้องเบิ่ง เป็นทรงสีเงียบๆจังไดดอก มันบ่แล่นมันหนาวบ่ บ่วงเสียพี่น้องหาก็บ่เห็นอยู่นี่ โอ้ยเงือดไหล มันตกน้ำพูนเพราะว่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็บ่เห็น ตั้งเงือดแท้หึ ตกน้ำก็สิบ่ ดอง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 อยู่บ่ซั่นเด้อ เนี่ยเสียบไปนี่ล่ะสิน้องนี่เสียบไปซื่อนี่ หาก็บ่เห็น มันลอยน้ำอยู่ไสบุ บ่ทันได้จักโตอยู่ บ่วงอยู่ว่าสิเต็มกระเป๋าแล้วเหลืออีกอยู่ ประมาณ30หลัง30อัน แต่เช้านี้ยังบ่ทัน พอจักโต ยังกระสังเป่าอยู่ครับยังบ่ทันได้ปิดกระสังอยู่ ก็เลยคิดว่านำหาบ่วงอีกนะซั่นเด้อหาลักหาเที่ยวมันพอ เอาจังเบิ่งกันครับหาเที่ย เห็น โอ้ยพี่น้องเอ้ย เช้านี้บ่ได้จักโตเลย โอ้ เงือดไหล จะได้เงียบคักเงียบแน่ บ่ถือบ่ซุ่นแต่ว่าบ่วงเสียบ่วงหนึ่งเท่านั้นล่ะ ไปเฮากลับไปเถียงนาเฮาพุ่นละ บ่หมานบ่หมานเช้านี้ โอ้ยบ่หมานพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสองตัว สองตัวใหญ่ๆงามๆเลยล่ะ สองตัวนี่ บ่ถึงโลก็เหลือหน่อยครับก็ถือว่าสมควรอยู่ก็ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กิน หาไว้เพียไปฝากเบ้าแอร์ลูกน้ำโขงครับไปฝากพี่ฝากน้องทางเมืองเชียงคานหาเตียพ่อเพิ่นได้ขัวส่วนว่าเบ้าแอร์ก็บ่มีเวลาได้ไปหา ก็ ถือว่าสำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับถือว่าได้พ่อได้ขัวอยู่ดอก เอาเลยก็ขอบคุณ FC สุหมองสุว่าแล้วครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยมาตลอดก็ขอพี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนเด้อครับเดินทางขึ้นมาบ้านมาซองก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย บ่ว่าสิลงไปหรือว่าสิขึ้นมาก็ มาม่วนๆครับ ก็จังได้ก็ เช้านี้มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ